โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ 442/30 ตำบลตลาดกระทุ่มแบน อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ก่อตั้งขึ้นเป็นเวลา 71 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2494 โดยท่านพระครูวิเศษสมุทรคุณ หลวงปู่ฮะ จันทสโร เจ้าอาวาสวัดดอนไก่ดี นายบุญล้อมศรีสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาคร และนายพงชัย ชุนบางยาง ผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอกระทุ่มแบน พร้อมด้วยพ่อค้า ประชาชน ด้วยคุณความดีของท่านหลวงปู่ฮะ จึงตั้งนามโรงเรียนตามสมณศักดิ์ว่า โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 2,320 คน มีครูและบุคลากรจำนวน 138 คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการวรรณาปุจฉาการ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ด้าน โดยมีนายอนันต์ฉิมยง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวธิตารีแหลมประเสริฐ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวสรัญญาธีรวุฒิ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายคณาวุฒิกังวานนวรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป ใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วยวิเศษโมเดล ด้วยกรอบวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ภายในปี 2568 โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ จะก้าวสู่การเป็นองค์กรชั้นนำแห่งการเรียนรู้ ตามหลักมาตรฐานสากล บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนดี มีความสุข บนพื้นฐานของความปลอดภัย เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะ สมรรถนะ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นอย่างหลากหลาย อาทิ หลักสูตรท้องถิ่นของการเขียนลายเบญจรงค์ สืบสานงานศิลปะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามและทรงคุณค่าของชาวกระทุ่มแบน ห้องเรียนทวิภาคี ที่นักเรียนจะได้รับทั้งความรู้ ได้ฝึกทักษะวิชาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน ห้องเรียน Smart Class ที่เน้นส่งเสริมความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ อีกทั้งยังส่งเสริมการทำกิจกรรมนอกห้องเรียนอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ เกิดทักษะรอบด้านผ่านการลงมือทำ ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้เข้ารับการอบรม การศึกษาดูงาน พัฒนาให้เป็นผู้นำทางด้านวิชาการและเทคโนโลยี สามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษา สานสัมพันธ์กับชุมชนอย่างใกล้ชิด ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อระดมทุน และทรัพยากรสำหรับการจัดการศึกษา รวมทั้งตอบแทนชุมชน ด้วยการให้บริการทางวิชาการ และทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อชุมชน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ให้มีบรรยากาศที่เหมาะสมกับการเรียนรู้บนพื้นฐานของความปลอดภัย จากการดำเนินงานด้านต่างๆ ส่งผลให้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 87.22 ห้องเรียนทุกระดับชั้น ปลอดศูนย์ ร มส มผ 100% ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนจบการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 346 คน คิดเป็นร้อยละ 99.71 มัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 348 คน คิดเป็นร้อยละ 88.43 เข้ารับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา คิดเป็นร้อยละ 88.15 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ 18 รายการ ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน 78 เหรียญทอง 24 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง เป็นลำดับที่ 4 ของเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ในการผ่านเกณฑ์ประกวดชมรม To be Number One ระดับประเทศ ประจำปี 2566 กลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทอง ปีที่ 2 และ 3 อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ 1 นักเรียน 1 อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียล ด้านภาวะความเป็นผู้นำของผู้เรียน และด้านคุณธรรมจริยธรรม ระดับ 3 ดาว ผู้บริหาร ครู บุคลากร ได้รับรางวัลและเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้นำทางวิชาการ และความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ทุกคนรู้จักโรงเรียนเราในนามโรงเรียนวิเศษ ครูวิเศษ นักเรียนวิเศษ เรารักวิเศษ เราร่วมใจกันทำให้วิเศษสมชื่อ กระทุ่มแบน วิเศษสมุทรคุณ